สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นมัดรวมสีนอยเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับพี่ๆโค้งสุดท้ายเนาะ เมื่อวานนี้ผมให้เด่นไปที่ห้าและก็สองนะครับห้าและก็สองนะครับผม รอบเฉพาะกิจนะครับหกเจ็ดเจ็ดกับหกเก้านะครับไม่มีห้ากับสองนะครับผมในนอยแรกนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับสองสามสองกับหนึ่งสามนะครับผมก็มาเข้าสองสามสามสองนะครับผม นะครับ ในเด่นสองนะครับ รอบพิเศษมานะครับผม ส่วนตัววิ่งลูดน่าจะหลุดนะครับเมื่อวานนี้ห้าไม่มาเลยนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับห้าไม่มาเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับสี่ศูนย์สี่กับสามหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่มี ไม่มีนะครับผมอันนี้หลุดไปในรอบปกตินะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับผมแปดสามเจ็ดกับแปดสอง แปดสองไม่มานะครับมาเป็นตัวเด่นแทนนะครับพี่ๆ นี่ครับผม ก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายเรามาหนึ่งคู่นะครับสามสองสองสามนะครับผม ในรอบพิเศษนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเกิดใครหยิบยื่นตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับพี่ๆแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผม สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับตัวเด่นนะครับพี่ๆผมจะให้ไปนะครับ วันนี้ก็ขอให้มาเน้นๆนะครับผม ผมให้ไปที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็หกนะครับ สายวิ่งสายรูด นะครับสายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่หนึ่งนะครับพี่ๆเน้นไปในรอบ พิเศษ นะครับผมลองนะครับลอง วี ไอ พี นะครับ นี่เลยนะครับผม เด่นหกก็จะมีนะครับ หกศูนย์นะครับผม หกหนึ่ง หกสาม หกเก้านะครับผม ส่วนเด่นหนึ่งวิ่งลูกที่หนึ่งนะครับก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ เน้นเป็นในรอบพิเศษเนาะนะครับ ผมให้ไปที่นะครับผมหกเก้านะครับ แล้วก็หกสามนะครับผม ส่วนเด่นหนึ่งวิ่งรูดที่หนึ่งผมให้ไปที่หนึ่งสองนะครับ แล้วก็หนึ่งเก้านะครับพี่ๆนี่เลยเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เลขสี่นะครับพี่ๆให้ไปที่เลขสี่นะครับ ก็จะเป็นในที่สี่หกสามนะครับ สี่หนึ่งสองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับสำหรับในฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ